แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะบุกไปชนะเซาแธมป์ตันถึงถิ่นเซนต์แมรี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆของนักเตะ .com ครับวันนี้อยู่กับผมพีนักเตะครับจะมาพรีวิวฟุตบอลคาราบาวครับในรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ชนะและก็นิวคาสเซิลที่ชนะผ่านเข้ารอบไปแล้วนะฮะไปรอในรอบ 4 ทีมครับสำหรับในค่ำคืนนี้จะเตะกันในเวลาตี 3ตามเวลาประเทศไทยบ้านเราครับเซาแธมป์ตันจะเปิดสนามเซนต์แมรี่รับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ไปดูทางฝั่งของผู้มาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำไมผมถึงบอกว่าเกมนี้จะชนะนะครับตอนนี้ซิตี้ของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอล่านั้นยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ลุ้นมันทั้ง 4 แชมป์ที่ลงสนามครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ตามหลังอาร์เซนอลอยู่ 5 คะแนนแต่ว่าก็ยังมีระยะเวลาไม่ยากเกินไปในการจะเร่งแซงแล้วก็รอทางปืนใหญ่พลาดครับหรือฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฟุตบอลเอฟเอคัพล่าสุดก็เพิ่งไปตบนะฮะหรือว่าชนะเชลซีมาได้4-0แม้ว่าจะส่งชุดที่เรียกว่าชุด B หรืออีกชุดหนึ่งลงสนามนะฮะก็ชนะไปได้สบายๆครับและสำหรับในเกมนี้อีกหนึ่งถ้วยที่ยังลุ้นอยู่นะครับก็คือฟุตบอลคาราบาวครับที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันครับและสำหรับในถ้วยนี้คาราบาวครับนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งถ้วยที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เน้นเพราะว่าอะไรครับในช่วง 10 ปีหลังสุดครับทีมเรือใบสีฟ้าสามารถจะคว้าแชมป์ไปได้ถึง 7 สมัยด้วยกันครับและในการคุมทีมของโจเซฟเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับลงสนามไป 29 นัดแพ้ไปเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นครับและเป็นการคว้าชัยในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับใน 8 นัดหลังสุดรวมถึงเกมเหย้าที่เอาชนะเซาแธมป์ตันไปได้3-1ครับเมื่อตุลาคมปี 2019 สำหรับในสภาพความพร้อมของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะขาดเพียงแค่รูเบน ดีอาสคนเดียวครับที่ยังคงต้องพักรักษาตัวเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายครับส่วนในตำแหน่งอื่นสามารถจะกลับมาลงสนามได้หมดนะครับมีทั้งชุดที่เจอเชลซีและก็ชุดที่เตรียมตัวจะลงในพรีเมียร์ลีกครับสำหรับในเกมล่าสุดที่ชนะเชลซีไปมีคนเดียวครับที่ได้คาดหมายว่าจะลงแต่ไม่ลงก็คือแจ็คกรีลิชครับที่ไม่ลงเนื่องจากอาการป่วยตอนนี้เขาหายป่วยกลับมาแล้วน่าจะได้ลงสนามในเกมนี้ส่วนตำแหน่งอื่นครับอาจจะเป็นการ rotation นักเตะก็ได้ว่าจะเป็นริยาดมาเรสหรือว่าในแนวหน้าครับต้องลุ้นกันว่าเป๊ปจะส่งใครครับระหว่างจูเลียนอาวาเรสที่ได้แชมป์โลกมาหรือว่าทางเออร์ลินบราวน์ฮาแลนด์ครับจะส่งใครลงก็น่ากลัวทั้งนั้นครับฝั่งของทีมเยือนเรียกว่ามาการเต็มสูบใส่เต็มแม็กครับส่วนฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยมีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเบลล่ากอชช็อปนะครับเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งที่ก็มีอาการบาดเจ็บเข่าครับรวมไปถึงทางสจวตอาร์มสตรองที่มีอาการบาดเจ็บนะครับแม้ว่าจะหายกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วนะฮะแต่ว่าเกมนี้อาจจะมีโอกาสลงสนามต้องดูว่าจะมีการเสี่ยงส่งลงหรือไม่ครับส่วนตัวอื่นครับอย่างเช่นอเล็กแม็กซ์คาชีทีโอวาคอตรงนี้ก็ต้องรอเช็คอาการอีกครั้งเรียกว่ามีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บจะมีหนึ่งคนครับที่น่าสนใจของทางเซาแธมป์ตันก็คือว่าทางเชอดัมครับคนนี้ต้องบอกว่าฝากความหวังในค่ำคืนนี้เลยเพราะว่ายิงได้ 5 ประตูจากใน 3 เกมหลังสุดในรายการนี้แหละครับทีนี้นะฮะมาปิดท้ายกันที่เกร็ดเล็กๆน้อยๆน่าสนใจแล้วกันครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านั้นไม่เคยตกรอบก่อนรองชนะเลิศคาราบาวครับเลยตั้งแต่เป๊ปคุมทีมมาครับแล้วในการพบกันครับเซาแธมป์ตันนะครับก็ชนะเพียงครั้งเดียวในการเจอกัน 15 ครั้งหลังสุดในทุกรายการนะครับเรียกว่า สถิตินั้นซิตี้คมมิดเลยครับจึงเป็นที่มาของข้อสรุปในวันนี้จากผมพีนักเตะครับว่าค่ำคืนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะบุกไปชนะเซาแธมป์ตันที่เซนต์แมรี่ได้อย่างแน่นอนครับ อย่าลืมครับเชียร์บอลให้สนุกติดตามได้จากทางนักเตะ .com ครับส่วนคู่ต่อไปนั้นจะเป็นการพรีวิวคู่อะไรติดตามได้วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ